เทรดผิดทางแก้แบบนี้นะคะ จริงๆ ตลาดเนี้ยเราทำกำไรได้ทั้งขา buy ขา sell ขาขึ้นขาลงจริงไหมคะ แต่บางทีเนี่ยเวลาน้องวิ่งเทรนด์คือวิ่งขึ้นไปยาวๆ หรือว่าวิ่งลงมายาวๆ แบบเนี้ยค่ะ เวลาเราเทรดสวนเนี่ยค่ะ มันจะทำให้เราแบบรู้สึกเหนื่อย รู้สึกว่าเอ๊ะทำไมเราทำกำไรได้น้อยนะคะ เทคนิคก็คือให้เราปิดหน้าจอก่อน ปิดกราฟก่อนนะคะ แล้วก็มาอยู่กับตัวเองนะคะทำสมาธิหายใจเข้าลึกๆนะคะ ให้เราเปิดกราฟมาดูอีกที เริ่มจาก time frame ใหญ่ค่ะ time frame week time frame month ก็ได้ หรือ time frame day นะคะ จากนั้นก็ค่อยๆ ย่อยลงไปใน time frame เล็กๆ ค่ะ และดูซิว่าทิศทางน้องเนี่ยเป็นทิศทางขาขึ้นหรือขาลง จากนั้นนะคะ ให้เราเทรดหน้านั้นค่ะ ให้เราเทรดหน้าเดียวกับเทรนด์นะคะ กดยังไงก็ฟ้าค่ะ ดังนั้นเราไม่ต้องกลัวเลยค่ะกับการเทรดผิดทางนะคะ ก็แค่หยุดก่อนแล้วก็เปลี่ยนหน้าเทรดค่ะ ยิ่งเรารู้ตัวเร็วเท่าไหร่ เราก็จะยิ่งทำกำไรได้มากเท่านั้นนะคะ แล้วจะทำยังไงให้เรารู้ตัวได้เร็ว สติค่ะ แล้วก็ลองจับอารมณ์ตัวเองดูดีๆนะ ว่าเมื่อไหร่ที่เรารู้สึกว่าเทรดแล้วเหนื่อยจังเลยทำไมเทรดแล้วทำกำไรได้นิดเดียว แล้วโดนดึงออเดอร์เมื่อนั้นแหละค่ะ ปิดจอแล้วก็ค่อยๆดูในแต่ละ time frame นะคะ อยู่กับตัวเอง ตั้งสติแล้วก็เทรดใหม่ค่ะ สำเร็จสำเร็จทุกคนค่ะ